เพชรประเคนทั้งแข้งทั้งเข่าแต่ว่าดูซ้ายก้าวหน้าครับแม่ เตะเหน็บชายโครงเข้าเนื้อๆครับนี่ครับจังหวะเกี่ยวคืน เขี่ยให้เสียศูนย์ดันล้มลงไปครับ นี่ครับดูภาพช้าครับข้ามศีรษะแม่
จะล้มมาเหมือนยกนะ
เป็นไงบ้าง
ยกสาม
มันเป็นไงเป็นไงบอกฟังกันนะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
มันเหนื่อย
ครับ
นะฮะเห็นลูกอายุเท่าไหร่นะ
7 ขวบครับ
7 ขวบบอกลูกไงวันนี้บอกว่าพ่อชกแล้วลูกปิดนะลูก
อ๋อก็วันนี้ตั้งแต่ก่อนต่อยก็ยังไม่ได้โทรหาเพราะว่าไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังไม่ได้โทรคุยครับ
ครับผม
ก็ ไว้ก็เอาชัยชนะไปฝากลูกชายแล้วก็ครับผม
ฝากลูกชาย ที่นครนะ
ที่เพชรบุรีครับ
อ๋อลูกอยู่ที่เพชรบุรี
อยู่บ้านแฟนครับ
ครับผมเอ๊ะถามนิดนึงระบบปิดกับระบบเปิดนี่มันเป็นไงอะวันนี้
ต่างกันเยอะไหมเยอะเลยครับพี่
เออ เนอะ
ก็เหมือนกันเราขึ้นไปเล่นเชิงครับใช่ไหมครับ
เราไม่รู้เลยว่าเรา
เราไม่รู้อะครับก็ใช่เราก็
เป็นต่อเป็นรองเรา
นะ
ต่อยนั่นแหละครับก็ดูทรงไปแล้วถ้าเราเขาทำเราไม่ได้เราก็น่าจะชนะ ในตัวเบียร์นะครับ
อ่า
ถ้าเขาเตะเราอยู่เราก็แพ้
อ่า อ๋อคิดแค่นี้
แค่นั้นก็คือว่าใช่เราทำยังไงก็ได้ที่ ย้ายของมาถึงตัวเรา
อืม
ก็เราคุมเกมไปถ้าเขาเราทำอะไรไม่ได้โอกาสเราชนะแน่นอน
พี่โจที่อยู่ข้างล่างบอกราคาต่อรองไหมไม่มี
ไม่รู้เลยครับ
ไม่มีเลยนะตอนนี้นะอ๋อ
ไม่รู้ราคาต่อรองเลย แต่ถ้าสมมติว่ามีเซียนมวยแบบเนี้ย
ฮะ
มันเราถอยแบบเนี้ยเราโดนตะโกนแล้ว
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับเราก็กดดันแล้ว
ครับ ไฟหน้าอยากเจอใครมากที่สุดฮะเบียร์
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเบียร์ก็ได้หมดครับขอให้มีรายการอย่างเดียวครับ
เออ ได้หมด อ๋อในใจเราอะในใจเราอะในใจเราอยากจะเจอใคร
ในใจครับที่แรก อยากชิงแชมป์135ครับ
135อยากชิงแชมป์
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะทำไหวครับ
เพราะว่ามันเวทมันปีนไป
ใช่ครับเราอายุเยอะแล้วก็พอช่วงโควิดน้ำหนักเราก็เริ่มเยอะขึ้นครับ
อ๋อต้องปีนไปชกเวทอื่น
36ครับ
อ๋อ36
36 37ไม่เกิน37ครับ
เอา อ่ะมี น้องบอลมีอะไรถามอีกไหมอ่ะบอก
ก็ขอบคุณ FC ก้าวหน้าและขอบ FC PK นะครับที่คอยเชียร์และให้กำลังใจเสมอมาครับก็วันนี้ก็เอาชัยชนะไปฝากทุกคนแล้วครับขอบคุณมากครับผม
เอาล่ะครับครับ
ครับผม
ก้าวหน้าครับยินดีนะ
ครับผมพี่ครับ
สวัสดีครับผม
มีหลายๆช็อตด้วยกันคุณชาย
ปล่อยให้ภาพมันไหลไปครับ มวยแบบนี้ดูครับแม่ มันได้อรรถรสครับออกอาวุธกันโอ้ยสวนกันกลางอากาศครับ เป้าหมายของยอดเหล็กเพชรนั้นช่วงล่างครับเป้าหมายของก้าวหน้านั้นช่วงบนครับเดี๋ยวดูครับใครจะดีใครจะอยู่แม่โปรโมทเพชรประเคนทั้งแข้งทั้งเข่าแต่ว่าดูซ้ายก้าวหน้าครับแม่ เตะเหน็บชายโครงเข้าเนื้อๆครับนี่ครับจังหวะเกี่ยวคืน เขี่ยให้เสียศูนย์ดันล้มลงไปครับ นี่ครับดูภาพช้าครับข้ามศีรษะแม่